กับโบนะครับมาบวงสรวงละครเรื่อง7มงกุฎครับผม
ค่ะ เป็นละครแนว romantic comedy น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เนื้อ
ครั้งแรกที่เห็นเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างพี่แม็ก
ของ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างดูมันแปลกหรือว่ายังไงบ้าง
เป็นเนื้อเรื่อง ก็มันไม่ค่อยซ้ำใครนะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างมีเส้นเรื่องแบบว่า แบบเฮ้ย แบบว่ามันดูหลอกล่อให้แบบว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อยากดูดีอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะ
7มงกุฎน่าจะเป็นการเปรียบเทียบเล่นกับคำว่า18มงกุฎด้วยเหมือนกันครับผมซึ่ง7มงกุฎเนี่ยคือ7พี่น้องในครอบครัวของผมซึ่ง พี่น้อง7คนเนี่ยเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมีเงินแต่คือเป็นคนที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของแบบว่าจิตใจของคนสนใจเรื่องของเงินเป็นสำคัญมากกว่าค่อนข้างเห็นแก่ตัวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมนี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นเรื่องเงินแต่คือเป็นคนที่ติดๆแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบว่าสนใจใส่ใจใครเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลยโดนดัดนิสัยว่า
ค่ะ
พินัยกรรมเปิดมาเนี่ยบอกว่าให้ครอบครัวของน้องโบเนี่ยคือเข้ามาอยู่ในตระกูลของผมแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็คือเราก็ได้ครอบครัวของนางเอกเนี่ยก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านคฤหาสน์ของพระเอกค่ะ โดยในพินัยกรรมเนี่ยระบุไว้ว่าพี่น้อง7คนเนี่ยใครสามารถทำให้ครอบครัวของนางเอกรักได้ หรือว่าเคารพได้เนี่ยก็จะได้รับมรดกทั้งหมดไป ดังนั้นตอนที่ครอบครัวของนางเอกเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกงงๆนิดหน่อยว่าเอ้ยทำไมทุกคนถึงมาทำดีกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนดูแบบว่าไม่จริงใจเลยเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ความยากของเรื่องนี้คืออะไรครับสำหรับคู่นี้
คือผมว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็นต้องเล่นด้วย sense comedy ครับผมเพราะว่าอันนี้เราจะเล่นแบบว่าไม่ใช่แบบว่าละครที่แบบว่าซีเรียสจริงจังแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องเล่นให้คนดูรู้สึกสนุกด้วยแล้วคือมันมีความจ่ริงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ใช ใช่ค่ะ
ก็เลยต้อง
น้องโบค่ะละครเรื่องนี้น่าจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง
ละครเรื่องนี้เหรอคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นละครที่ตั้งใจจะให้ข้อคิดอยู่แล้วเนอะจริงๆแล้วในทุกๆตอนเนี่ยพอจบไปเราจะมีข้อคิดสอดแทรกให้ตอนจบเสมอค่ะเพราะว่าพี่น้องแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการที่จะมาทำให้
อ่า อ่า
นางเอกรักพวกเขาเนี่ยในวิธีที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ต้องติดตามชมนะคะว่าจะให้ข้อคิดอะไรบ้างแต่ว่ามีข้อคิดทุกตอนแน่นอนค่ะ
อืม
จริงๆมีแผนกำหนดหรือยังว่าเอ่ยว่าจะฉายเมื่อไหร่อะไร
ยังเลยครับผม
ยังไม่มีเลยค่ะ
น่าจะเร็วๆนี้แหละครับต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
โอ้น่าจะทันต้นปีหน้าเลยเหรอครับ
ก็
น่าจะเนอะ
น่าจะนะ
ค่ะเห็นได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะคะ
ช่วงต้นๆครับผม
โอเคนะฝากละครเรื่องนี้หน่อยจ้ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะงั้นก็ฝากละครเรื่อง7มงกุฎนะครับรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ซ้ำใคร
ครบรสค่ะ
เป็น ครบรสเป็นเรื่อง comedy เป็นแนวมีโรแมนติกด้วยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า
ได้ข้อคิดดีๆด้วย
มีนักแสดงมากฝีมือเยอะแยะมากมายที่แบบตลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ชมพูฟุตตี้พี่ดีชนานานะครับพี่เกิร์กชิลเลอร์อาตุ้ยตุยเรานะครับผมอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะมีพิสมัยด้วยที่ไม่ได้มาในวันนี้ค่ะ
อาพีสมัยมาเล่นเป็นแม่นะครับผมฝากด้วยกัน
ค่ะก็อยากจะให้ติดตามชมกันเยอะๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่ของ
ค่ะ
จ้าจ้า